สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเรามาดูกันในเรื่องของวิธีการดู IP address นะครับบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราที่ใช้งานอยู่นะครับ สำหรับหลายคนนะครับที่ยัง ก็มีหลายคนที่ยังดู IP address ของเครื่องไม่เป็นนะครับบางคน เช่นเวลาผมเคย support ลูกค้านะครับที่ ดูแลระบบคอมพิวเตอร์ให้อยู่นะครับจะถามเวลาผม ถามว่า IP ของเครื่องอะไรครับ user จะงงทันทีนะครับมีวิธีการดูยังไงนะครับ ดูไม่เป็นนะครับ วันนี้ผมเลยมาทำคลิปสอนนะครับ คลิปนี้ผมจะอัพขึ้น YouTube นะครับแล้วก็ส่งให้ทาง User นะครับที่ผมดูแลระบบคอมให้อยู่นะครับดูนะครับว่าวิธีการดูยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็น ได้ทั้ง2ส่วนนะครับสำหรับคนที่ดูผ่าน YouTube ก็ ยังไม่รู้ก็สามารถดูจากคลิปนี้ได้นะครับสำหรับวิธีการดูนะครับบน Windows 10 ก็มีหลายวิธีด้วยกันนะครับ เดี๋ยวดูวิธีที่1นะครับวิธีที่1ที่ง่ายๆเลยนะครับคลิกที่ ไอคอนที่เป็นรูป Network นะครับจะเป็นรูปคอมพิวเตอร์นะครับตรงนี้คลิกขึ้นมานะครับ ก็จะมีขึ้นมาอย่างนี้อันนี้ในระบบของ Windows 10 นะครับคลิกที่Network นะครับที่มันมี Status เป็น Connected อยู่นะครับก็คลิกขึ้นมานะครับ จากหน้านี้นะครับให้เราคลิกมาในส่วนของตรงนี้เลยนะครับ ที่เป็น Network อยู่ตรงนี้นะครับคลิกไป1ทีนะครับ มันจะแสดงนะครับ IP address นะครับตรงนี้ก็คือ IP address ของเรานะครับก็เป็น 192.168.1.37 นะครับอันนี้ก็เป็น IP address ของเครื่องผมอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับคลิกปุ๊บดูได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีใหม่ที่มีในตัว Windows 10 นะครับที่จะผ่านตัว เมนู Setting นะครับตรงนี้นะครับ วิธีที่2นะครับก็อาจจะคุ้นๆนะครับที่เราเคยดูกันนะครับก็เป็นการคลิกขวานะครับที่ Network แล้วก็เลือกที่ Open Network and Sharing Center นะครับ คลิกขวานะครับตรงไอคอนที่เดิมเมื่อกี้นะครับแต่เป็นการคลิกขวาเมื่อกี้เราเป็นการคลิกซ้ายนะครับ แบบนี้คลิกซ้ายนะครับ อันนี้จะเป็นการคลิกขวาคลิกขวาแล้วก็จะมีเมนูขึ้นมาอย่างนี้นะฮะก็จะเป็น Open Network and Sharing Center ให้เราคลิกไปนะครับ จะขึ้นมาหน้านี้นะครับให้ดูในส่วนของ Network ที่เรา Connect อยู่นะครับ สำหรับเครื่องที่เป็นโน้ตบุ๊กถ้าเกิดมีเสียบสาย LAN แล้วก็ Wi-Fi นะครับก็จะมี status เป็น 2 อันนะครับจะเป็น 2 ส่วนก็คือ Wi-Fi แล้วก็ ผ่าน LAN นะครับ ตัวนี้จะเป็นการผ่าน LAN นะครับผม ให้เราคลิกสังเกตที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นในตัว Windows 7 หรือว่า Windows 8 หรือเปล่านะครับ มันจะขึ้นว่าเป็น local area นะครับ ตรงนี้นะฮะ แต่ใน Windows 10 จะขึ้นเป็นEthernet นะครับ จะขึ้นเป็น Ethernet นะครับ Ethernet คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นลิงก์สีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้เป็นสีเหลืองมันก็จะขึ้น status pop up ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่ม Detail นะครับ ปุ่ม Detail ตรงนี้ ให้เราสังเกตที่ IP address v4 นะครับIPv4 address นะครับ ก็คือเป็น IP ของเรานะครับ ก็เป็น 192.168.1.37 นะครับ ก็คือ IP นี้นะครับ คือ IP เครื่องของเรานะครับ คลิกโค้ดไปนะครับ อันนี้ก็เป็น 2 วิธีง่าย ๆ นะครับ อีกวิธีนึง สำหรับคนอยากรู้พูดมาแล้ว 3 วิธีก็เอาอีกวิธีนึงแล้วกันนะครับ เป็นการเปิด Command Prompt นะครับ ก็คลิกขวานะครับในตัว Windows 10 คลิกขวาที่ Start หรือว่ากดปุ่ม Windows บวก X นะครับ ปุ่ม Windows บวก X ก็จะขึ้นเมนูอย่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกที่ Command Prompt นะครับ คลิกเลือกที่ Command Prompt ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เราพิมพ์คำสั่ง IP นะครับ IP config นะครับ config นะครับ slash นะครับ all นะครับคำสั่งตามนี้กด enter หนึ่งที่ป้าบนะครับ ก็จะเห็น detail ต่างๆนะครับ ให้เราเลื่อนกลับขึ้นมานะครับ ดูในส่วนของหัวข้อ IPv4 address เช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับว่าจะเป็น IP 137 เหมือนกันนะครับ เป็น IP 192.168.1.37 เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นวิธีการดู IP address 3 ขั้นตอนนะครับ 3 วิธีนะครับ ที่จะมาแนะนำกันนะครับนำไปใช้งานกันได้เลยนะครับ ตามสะดวกว่าจะเลือกกันใช้กันแบบไหนนะครับ ในตัว Windows 10 สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆ สาระความรู้เกี่ยวกับ Windows นะครับ หรือว่าโปรแกรมอื่นๆนะครับ ที่จะนำอัพคลิปขึ้นมานำเสนอให้ได้รับรู้กันนะครับ ได้ดูได้ศึกษากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไป เท่านี้ครับ สวัสดีครับ